สอนรับมงกุฎอัญมณีสีม่วงบอกเลยของชิ้นนี้โคตรสวยเลยค่ะทุกคน เพราะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ แต่ของชิ้นนี้ค่ะน้องๆมันแจกน้อยแค่เพียง 1,000 ชิ้นเท่านั้น และก็ไปเล่น obby เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ quest ก็คือน้องๆจะต้องเล่น map นี้เป็นเวลา 180 นาที หรือเท่ากับเป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้น quest ที่ 2 ก็คือน้องๆจะต้องเล่นไปถึงด่านที่ 50 และน้องๆจะต้องปลดล็อกเก้าอี้น้ำแข็งให้ได้ และกดไลค์เกมด้วยนะคะ แต่น้องๆเนี่ยจะต้อง complete หรือสำเร็จการเล่นนะคะทั้ง 50 ด่านเนี่ยทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเองตาม quest ที่เขาบอกเลย มาเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าน้องๆจะต้องซื้อเก้าอี้น้ำแข็งตรงไหน ให้น้องๆนะคะ กดรูปแปรงตรงนี้นะคะ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ น้องๆจะเห็นว่ามันจะมีนะคะ ที่เป็นเก้าอี้น้ำแข็งอยู่น้องๆเนี่ยจะต้องใช้ถ้วยตามจำนวนที่เขาบอกเลยคือ ถ้วยทั้งหมด 50,000 ถ้วยนั่นเอง ซึ่งน้องๆเล่น obby ไปเรื่อยๆน้องๆก็ได้ถ้วยมาสะสมอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาแลกนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่เราเล่น obby ไปเรื่อยๆค่ะน้องๆมันไม่ได้จบแค่ด่าน 50 นะคะ น้องๆก็เล่นเอา win เอาถ้วยไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ซึ่งพี่แป้งจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน พี่แป้งแนะนำว่าให้น้องๆนะคะ ยืนเอาเวลาสัก 3 ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมาเล่น obby ที่หลังค่ะ ปล่อยเวลาจอยๆว่างๆนะคะ ไปวนๆไปค่ะรีบมาเล่นนะคะเพราะของเขาแจกน้อยค่ะ แค่เพียง 1,000 ชิ้นเท่านั้นรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย